بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على كل حال บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ ขอชุกรขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอสรรเสริญต่อพระองค์ในทุกสภาพ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับในการบรรยายในการอธิบายกิตาบุตเตาฮีด นะครับ ตำราเกี่ยวกับเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับของเชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ ครับเราก็ได้มาถึงนะครับบทว่าในเรื่องของมาจาฟีฮิมายะติลมุสตอฟาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนาบุตเตาฮีดวะซัดดิฮิกุลตอรีกยูซิลูอิลัชชิรก นะครับบทว่าด้วยเรื่องของมีหลักฐานระบุว่าการปกป้องของท่านนบี อัลมุสตอฟาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหลักการอัตเตาฮีด และการปิดกั้นทุกช่องทางที่จะนำพาไปสู่การทำชิริก นะบทนี้ก็คือเป็นบทที่ เชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบนะครับท่านได้นำมา เพื่อมาแจ้งให้กับพวกเราให้ได้รับทราบว่า ท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้ทำการปกป้องนะครับได้ทำการปกป้อง ในเรื่องของอัตเตาฮีด นะให้หลักอะกีดะห์หลักอัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นได้มีความบริสุทธิ์ นะครับท่านได้ทำการเตือนนะครับเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่จะทำให้เกิดชิริกทำการเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺตะอาลา ท่านได้มาเตือน ถึงทุกสาเหตุนะครับ ที่จะนำพาไปสู่การชิริกนะครับท่านได้ปิดทุกช่องทาง นะครับที่จะนำพาไปสู่การทำชิริกนะครับ เชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบนะครับท่านก็ได้นำเอาอายะห์กุรอานและก็อัลหะดีษ นะครับนำมากล่าวไว้ในบทนี้เพื่อทำการอธิบายนะครับใน เรื่องของบทนี้นะครับในเรื่องของการ ปกป้องของท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบได้ใช้คำว่ามาจาฟีฮิมายะติลมุสตอฟา นะครับคำว่าอัลมุสตอฟาก็เป็นนามหนึ่งเป็นชื่อหนึ่งของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลมุสตอฟาความหมายก็คือผู้ที่ถูกคัดเลือก นะครับก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัดเลือกท่านมาให้เป็นศาสนทูต นะให้เป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลมุสตอฟาผู้ที่ได้รับการคัดเลือกนะครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานพรประทานความสันติให้กับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮับก็ได้นำเอาอายะห์อัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่128และก็129นะครับของซูเราะห์อัตเตาบะห์ กล่าวอัลลอฮุตะอาลานะครับวะกอลุลลอฮุตะอาลาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ละกัดจาอะกุมรอซูลุนมินอันฟุซิกุม อะซีซุนอะลัยฮิมาอานิตุมฮะรีซุนอะลัยกุม บิลมุอ์มินีนะรออูฟุรเราะฮีม ฟะอินตะวัลลอฟะกุลฮัสบิยัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลาฮู อะลัยฮิตะวักกัลตุวะฮุวะร็อบบุลอารชิลอะซีม นะครับในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่128และ129ความว่า แท้จริงได้มีรอซูลคนหนึ่งจากพวกท่านเองได้มาหาพวกท่านแล้ว นะครับแท้จริงได้มีรอซูลคนหนึ่งจากพวกท่านเอง นะครับจากมนุษย์ จาก เผ่ากุเรชนะครับจากชาวอาหรับนะครับซึ่งภาษาเดียวกัน นะกลุ่มชนเดียวกัน ได้มาอย่างพวกท่านแล้ว อาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตุม นะอาซีซุนอะลัยฮิเป็นที่ลำบากใจแก่เขา นะเป็นที่ลำบากใจเป็นที่หนักใจแก่เขา มาอานิตุมในสิ่งที่พวกท่านได้รับความทุกข์ยาก นะครับความทุกข์ยากในที่นี้นะความทุกข์ยากความลำบากหรือบาปนะครับหรือ สิ่งที่จะทำให้เกิดความหายนะเกิดความเสียหายนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับพวกท่าน นะครับถือว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างความลำบากใจนะครับสร้างความลำบากใจให้กับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างยิ่ง ฮะรีซุนอะลัยกุมนะครับ เป็นผู้ที่ห่วงใยในพวกท่านฮะรีซุนอะลัยกุมเป็นผู้ที่ห่วงใยในพวกท่าน บินมุมินีนะรออูฟุรเราะฮีม นะเป็นผู้ที่เมตตาผู้กรุณาสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธา ฟะอินตะวัลลอถ้าหากว่าพวกเขาผินหลังให้นะไม่เชื่อไม่ศรัทธาฟะกุลฮัสบิยัลลอฮ์ดังนั้นเจ้ามุฮัมมัดจงกล่าวฮัสบิยัลลอฮ์อัลลอฮ์นั้นเป็นที่เพียงพอแก่ฉันแล้ว ลาอิลาฮะอิลลาฮูไม่มีพระเจ้าอื่นใดไม่มีผู้ที่สมควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริง อิลลาฮูนอกจากพระองค์เท่านั้น อะลัยฮิตะวักกัลตุนะแด่พระองค์เท่านั้นที่ฉันจะมอบหมาย วะฮุวะร็อบบุลอารชิลอาซีมและพระองค์คือพระผู้วิบาลแห่งบัลลังก์อันยิ่งใหญ่นะครับ ในอายะนี้นะครับ ถือว่าเป็นอายะที่ได้บอกถึงคุณลักษณะต่างๆของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้พูดถึง ความประเสริฐของท่านนะครับได้พูดถึงคุณลักษณะอันสูงส่งของท่าน นะครับ ไอ้คำว่ามินกุมตรงนี้นะครับก็คือ เป็นศาสนทูตคนหนึ่งนะครับที่มาจากพวกท่านเองมาจากมนุษย์ด้วยกันนะไม่ใช่มาจากยิน นะแล้วก็เป็นคนที่ ใช้ภาษาเดียวกันแล้วก็เป็นคนที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยรู้จักกันดี นะครับรู้จักถึงความสัตย์จริงของเขารู้จักถึงความซื่อสัตย์ของเขารู้ว่าเขาเนี่ย อยู่ในตระกูลไหนนะครับ คือเป็นบุคคลที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี นะครับซึ่ง ที่เราได้เรียนได้ศึกษานะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ประวัติของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าท่านนั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์ท่านนั้นเป็นคนที่ไม่เคยโกหกท่านนั้นเป็นคนที่บรรดา ผู้คนในยุคนั้นในสมัยนั้นนะครับให้ฉายาท่านว่าอัลอามีนผู้ซื่อสัตย์ ดังนั้นตรงนี้นะครับถือว่าเมื่อเป็น มีคุณลักษณะเช่นนี้แล้วเนี่ยมันก็ง่ายในการ เชื่อในการที่สิ่งที่ท่านได้นำมานะครับแล้วก็พร้อมที่จะยอมรับนะครับในสิ่งที่ท่านนำมาเผยแผ่ นะครับ แล้วก็จะอากุมรอซูลุนมินอัมฟุซิกุมนะครับแท้จริงได้มีรอซูลคนหนึ่งจากพวกท่านเองได้มายังพวกท่านแล้วอันนี้เป็นการแจ้งข่าวดีจากอัลลอฮฺตะอาลาเป็นการแจ้งให้ทราบว่านี่คือความเมตตาความโปรดปรานของอัลลอฮฺตะอาลานะพระองค์ได้ส่งรอซูลได้ส่งศาสนทูตมานะครับ อาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตุมอันนี้ก็เป็นคุณลักษณะนะครับ ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับท่านนั้นมีความหนักใจ นะถือว่ามันเป็นความหนักใจเป็นความลำบากใจแก่ท่านนะในสิ่งที่ พวกท่านทั้งหลายได้รับ ความทุกข์ยาก นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยากลำบากต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสิ่งใดที่ทำแล้วมันจะทำให้เกิด ได้รับบาปนะครับจะถือว่าและบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เกิดความพินาศความเสียหาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นกับพวกท่านเนี่ยถือว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างความหนักใจให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นท่านจึงนะได้ทำการสั่งห้ามในเรื่องของชิริกนะเพราะว่ามันเป็นบาปใหญ่ที่สุด นะมันจะเป็นสิ่งที่สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นนะถึงขั้นทำให้ตกศาสนาทำให้เป็นกาเฟรเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเมื่อตายไปแล้วก็จะต้องเป็นชาวนรกถือว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ สร้างความหนักใจให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นท่านนบีจึงนะครับได้สั่งห้ามอย่างเด็ดขาดในเรื่องของชิริกทั้งหลายการตั้งภาคีทั้งหลาย นะถือว่าเป็นบาปใหญ่ที่สุดนะครับเป็นบาปมหันต์ที่สุด ท่านนบีสั่งห้ามเด็ดขาดในเรื่องของชิริกทั้งหลายนะครับดังนั้นตรงนี้ท่านนบีจะออกมาปกป้องอัตเตาฮีดนะครับ ฮาริซุนอะลัยกุมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคุณลักษณะหนึ่งของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่ห่วงใยในพวกท่าน สิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะใช้ความอุตสาหะนะครับใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด ในการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะครับดังนั้นท่านนบีนั้นจะเป็นผู้ที่มีความห่วงใยนะ ในพวกท่านทั้งหลาย บิลมุมินีนะรออูฟุรรอฮีมแล้วก็นี่เป็นลักษณะหนึ่งของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านเป็นผู้ที่ มีความเมตตามีความกรุณาสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธาโดยเฉพาะ นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือคุณลักษณะนะครับของท่าน ฟะอินตะวัลเลานะครับถ้าหากว่าพวกเขาผินหลังให้ เมื่อท่านนบีมา ดะวะห์มาเรียกร้องเชิญชวนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาห้ามในเรื่องของชิริกทั้งหลาย นะมาเรียกร้องเชิญชวนไปสู่การทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ออกห่างจากตอกูตสิ่งที่มันถูกเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ฟะอินตะวัลเลาถ้าหากว่าพวกเขาผินหลังให้ ฟะกุลฮัสบีอัลลอฮ์ดังนั้นเจ้าจงกล่าวนะครับฮัสบีอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเพียงพอต่อฉันแล้วนะครับลาอิลาฮะอิลลาฮูไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากพระองค์เท่านั้น ว่า อะลัยฮิตะวักกัลตุนะครับ แด่พระองค์เท่านั้นที่ฉันมอบหมายนะวะฮุวะร็อบบุลอาร์ชิลอาซีมและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือพระผู้อภิบาลแห่งบัลลังก์อันยิ่งใหญ่นะครับ ดังนั้นในอายะนี้นะครับก็ มีการระบุถึงลักษณะต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับทำให้เราได้รับทราบ ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการตักเตือนประชาชาติของท่าน และปกป้องพวกเขานะครับให้พ้นจากการทำชิริกการตั้งภาคี นะครับซึ่งมันเป็นบาปใหญ่ที่สุด นะมันคือสิ่งที่ถือว่าเป็นความหายนะอันยิ่งใหญ่ นะครับ แล้วก็ อามันนี้หรือว่าภารกิจนี้ถือว่ามันเป็นเป้าหมายอันสำคัญนะครับในการเป็นศาสนทูต ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้นะครับ สิ่งที่เรา ได้รับจากอายะนี้นะครับอายะอัลกุรอานที่กล่าวมานี้นะครับก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการปกป้องประชาชาติของท่านนะครับให้ระวังการทำชิริก และท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปิดกั้นนะครับทุกช่องทางที่จะนำพาไปสู่การชิริกการทำชิริกนะครับ ดังนั้นนี้สิ่งนี้นะครับเราก็ได้รับทราบจาก อายะอัลกุรอานที่กล่าวมานะครับ ประการที่สองนะครับบอกให้ทราบถึงความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับที่ได้ส่งรอซูลผู้ประเสริฐนี้มายังหมู่พวกเขา โดยมาจากหมู่พวกเขาเองนะภาษาเดียวกัน นะครับรู้จักกันรู้จัก คุณลักษณะของท่านนะครับท่านเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับเป็นบุคคลที่ไม่มีคำว่าโกหก นะครับดังนั้นก็ง่ายต่อการ เชื่อฟังในสิ่งที่ท่านได้นำมานะรับในสิ่งที่ท่านได้นำมานะครับง่ายต่อการศรัทธา ประการที่3นะครับสิ่งที่เราได้รับจากอายะกุรอานก็คือบอกให้ทราบถึงคุณลักษณะต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่มันเป็นความทุกข์ยากของอุมมะห์นั้นถือว่าสร้างความลำบากใจให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างมาก ดังนั้นท่านนบีก็จะ ทำการ เรียกร้องเชิญชวนนะครับให้ไปสู่ทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามจากการทำชิริกเพราะว่าถ้าหากว่าทำชิริกแล้วเนี่ยนั่นก็ถือว่ามันเป็นความหายนะนะจะนำพาไปสู่การลงโทษนะครับอยู่ในนรกตลอดกาลดังนั้นสิ่งนี้ถือว่ามันเป็นความ ยากลำบากนะถือว่ามันเป็นความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นกับอุมมะห์นี้กับประชาชาตินี้ ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้มาทำหน้าที่ของท่านอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีคุณลักษณะที่ว่าเป็นผู้ที่ห่วงใยต่ออุมมะห์ของท่าน นะท่านจะใช้ความอุตสาหะความพยายามนะครับ ที่จะให้อุมมะห์ของท่านนั้นได้รับประโยชน์นะครับได้รับประโยชน์ และประการที่3ก็คือนะฮะอายะกุรอานได้บอกถึงความเมตตาความสงสารของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่ออุมมะห์นี้นะครับต่อประชาชาตินี้นะครับ ทีนี้มาดูหะดีษนะครับหะดีษที่ท่านเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบได้นำมานะครับกล่าวไว้ในบทนี้เพื่อทำการอธิบาย นะถึง การปกป้องของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหลักอัตเตาฮีดแล้วก็การปิดทุกช่องทางที่จะนำพาไปสู่ชิริกนะครับ อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลาตัจอะลู บุยูตะกุมกุบูรอ วะลาตัจอะลูกับรีอีดา วะศ็อลลูอะลัยยะฟะอินนะศอลาตะกุมตับลุกุนีฮัยซุกุนตุม รอวาฮุอบูดาวูดบิสนัด ฮัสซัน รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตัจอะลูบุยูตะกุมกุบูรอ พวกท่านทั้งหลายอย่าปล่อยให้บ้านของพวกท่านเป็นเช่นกุโบร อย่าปล่อยให้บ้านของพวกท่านเป็น เช่นสุสานนะครับหลุมฝังศพ วะลาตัจอะลูกับรีอีดานะครับและอย่าได้เอากุโบรของฉันเอาหลุมฝังศพของฉันเป็นสถานที่จัดเทศกาล วะซัลลูอะลัยยะ และพวกท่านทั้งหลายจงศอลาวาตแก่ฉันนะครับจงศอลาวาตต่อฉัน ฟะอินนะศอลาตะกุมตับลุกุนีนะแท้จริงการศอลาวาตของพวกท่านนั้นถึงฉันนะครับให้สุกุนตุมไม่ว่าพวกท่านจะอยู่ณที่แห่งหนใด นะครับหะดีษบทนี้นะครับก็คือ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ทำการ ปิดทุกช่องทางที่จะนำพาไปสู่ชิริก นะครับท่านนบีบอกเอาไว้ว่าลาตัจอาลูบุยูตะกุมกุบูรอ นะพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ปล่อยบ้านของพวกท่านนั้นให้เป็นเหมือนดังเช่นกูโบร นะเหมือนดังสุสาน นะครับ ก็ความหมายก็คือว่าอย่าได้ปล่อยให้บ้านว่างเว้นจากการละหมาดสุนนะห์ นอกจากการละหมาดสุนนะห์บางอย่างที่ให้ไปรวมกันที่มัสยิดเช่นละหมาดสุริยคราสจันทรคราส นะการละหมาดขอฝนอันนี้ไปรวมกันที่ มัสยิดแล้วก็ละหมาดอีกทั้งสองนะครับ ให้ไปรวมที่ ทุ่งกว้างนะครับ มุศอลลาที่ทำการละหมาดนอกมัสยิดนะครับ ส่วนการละหมาดสุนัตสุนัตรอวาติบสุนัตดูฮาอันนี้ก็มีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับส่งเสริมให้ ทำการละหมาดที่บ้าน นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ การขอดุอาการอ่านอัลกุรอานนะครับ ให้ทำที่บ้าน นะอย่าให้บ้านนั้นว่างเว้นจากการละหมาดสุนนะห์อย่าให้บ้านนั้นว่างเว้นจากการอ่านอัลกุรอานจากการดุอาการซิกรุลลอฮ์ นะครับดังนั้น ความหมายก็คือว่าที่กูโบสเนี่ย ถูกห้ามนะครับห้ามไม่ให้อ่านกุรอานตรงนั้นห้ามไม่ให้ละหมาดตรงนั้น นะห้ามไม่ให้ทำการขอดุอาตรงนั้น นะถือว่าการไปละหมาดการไปขอดุอาการไปอ่านกุรอานโดยมีความเชื่อว่า มันเป็นสถานที่ถ้าทำอิบาดะห์ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันมีความประเสริฐจะทำให้อามัลอิบาดะห์นะได้ผลบุญมากจะทำให้การขอดุอานั้นมุสตะญาบถูกตอบรับอันนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่มันเป็นบิดอะห์เป็นการกระทำที่อุตริขึ้นมาเป็นการกระทำที่ฮารอมต้องห้ามนะครับ เพราะอะไรครับก็เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่จะเป็นวะซีละห์อิลาชิรกมันจะเป็นสื่อนำพาไปสู่ชิริก นะครับวันนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ที่หลุมฝังศพต่อไปก็จะขอจาก คนที่อยู่ในหลุมฝังศพ นะครับไปเชื่อว่า หลุมศพนั้นให้คุณให้โทษนะครับถือว่าเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคีดังนั้นเป็นการปิดกั้นช่องทาง นะที่จะนำพาไปสู่ชิริก ดังนั้นท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านมาบอกว่าอย่าได้ทำให้บ้านนั้นว่างเว้นจากการ ละหมาด นะสุนนะห์ทั้งหลายเพราะว่าท่านนบีได้สั่งเอาไว้ว่าจงละหมาดที่บ้านยกเว้นมักตูบะห์ นะซอลลูฟีบุยูติกุมอิลลัลมักตูบะห์จงละหมาดที่บ้านของพวกท่าน ยกเว้นละหมาดฟัรดู5เวลาละหมาดฟัรดูนี้จำเป็นที่จะต้องไปมัสยิด นะครับการละหมาดฟัรดูนั้นจำเป็นสำหรับผู้ชายทั้งหลาย ที่ไม่ใช่คนเดินทาง ไม่ใช่คนมีอุปสรรค ไม่ใช่คนเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อเสียงอาซานดังขึ้น ได้ยินเสียงอาซานแล้วก็ต้องตอบรับเสียงอาซานด้วยการไปละหมาดที่มัสยิดนะครับ ส่วนละหมาดฟัรดูนั้นส่วนละหมาดซุนนะห์นั้นนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้ละหมาดที่บ้าน เพราะท่านนบีสั่งเอาไว้ว่าอย่าได้ปล่อยให้บ้านว่างเว้นนะจากการละหมาด วะลาตัจอะลูท่านนบีบอกว่า วะลาตัจอะลูบุยูตะกุมกุบูรอพวกท่านทั้งหลายนะครับ อย่าได้ทำให้พวกบ้านของพวกท่านนั้นเป็นเหมือนดั่งเช่นกุโบร์ นะเพราะกุโบร์เนี่ยไม่มีการละหมาด ไม่มีการดูอาไม่มีการอ่านอัลกุรอานตรงนั้น กุโบร์เนี่ยสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ท่านใช้ให้ไปเยี่ยม ท่านใช้ให้ไปขอดุอาให้กับคนตาย ให้ไปสลามให้คนตาย นะเพื่อเป็นการรำลึกถึงความตาย นะได้รำลึกถึงอาคิเราะห์นะดังนั้นตรงนี้ถือว่ามันเป็นบทบัญญัติที่กล่าวเอาไว้ ครับก็สำหรับวันนี้ก็สมควรกับเวลานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่ได้กล่าวมานั้นคงจะเป็นประโยชน์ต่อบรรดาพี่น้องมุสลิมนะครับ ไม่มากก็น้อย นะครับ โอกาสต่อไปนะครับ เราก็มาพบปะกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.